คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่หลายคนก็ติดตามดูความเคลื่อนไหวแหละว่าตกลงแล้วน้องไนท์จะไปทางไหน
อืม
นะคะด้วยความที่เป็นเด็กแล้วอาจจะถูกคุณพ่อคุณแม่ชี้นำบางอย่างจนทำให้มีการเคลื่อนไหวทางสังคมก่อนหน้านี้ก็คือทางด้านคุณอ้อนะคุณต้นอ้อพยายามจะฝากพม.แล้วก็หน่วยงานที่ดูแลเด็กเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์แต่เรื่องเงียบแล้วเรื่องอ่ะเคลื่อนช้าสุดท้ายทีมอเวนเจอร์ก็เลยไม่รอ
อา
ทีมอเวนเจอร์ไม่รอแล้วนะเมื่อวานเราเห็นภาพนี้ค่ะโอ้โห โอ้ยังกับหนังยอดมนุษย์ด่าไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งอะไรอย่างนี้
โอ้
นะคะนำโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าปกป้องพระพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมแล้วก็มีใครอีกคุณแพรรี่
อื้อฮือ
คุณแพรรี่นี่ก็ฟาดกับพ่อแม่ของน้องไนซ์กันมาพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าทางนั้นเปิดประเด็นก่อนมาทางแพรรี่แพรรี่ก็เลยฟาดกลับคุณต้นอ้อดูแลเด็กอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆเลยเรื่องจะไปดูว่าพฤติกรรมของพ่อแม่ทำกับลูกแบบนี้ถูกต้องหรือไม่จากมูลนิธิเป็นหนึ่งนะส่วนคุณอี้แทนคุณ ตัวแทนผู้เสียหายค่ะโอ้โห ยืนเป็นแผงเลยนะคะ
ประชาชนพุทธศาสนิกชน
ไปแจ้งความต่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเอาผิดเรื่องของลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยแหละค่ะ
ทั่วประเทศนะครับ วันนี้เนี่ย ที่เรามาเนี่ย
แล้วก็ยังมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์พรบคุ้มครองเด็กพรบควบคุมการเรียรายและอื่นๆอีกมากมาย
เรามาเนี่ยในฐานะที่เรา เป็นพุทธศาสนิกชน
ถามทนายอนันต์ชัยก็
ภาระหน้าที่
เป็นคนให้ข้อมูลน่ะนะคะ
ภาระหน้าที่ภารกิจของเราในวันนี้เนี่ย
บอกว่าเปิดโอกาสให้สำนักพุทธเอ่ยพมเอ่ยดูแลเรื่องนี้แล้วก่อนหน้านี้เป็นเดือนๆแต่เรื่องไม่คืบเลยจนต้องออกมาเคลื่อนไหวเองเพื่อเอาผิดกับพ่อแม่น้องไนซ์ค่ะ
เราทำในฐานะที่ เรารักษาสถาบันหลัก คือสถาบัน ครับ
ถามว่าเรื่องอะไร
ปกติแล้วมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย
เปิดรับบริจาค ซื้อที่ซื้อทาง
จะทำในเรื่องของพระภิกษุสงฆ์
รวมทั้งมีเพจเนรมิตเทวาจุติ
นะฮะ แต่ณวันนี้เนี่ย
นะคะที่เปิดมาคล้ายๆว่าหลอกลวงคนหรือไม่
มันไม่ใช่ภาระนะ ภาระ นั้นแล้วนะครับ
แล้วก็ทนายคนหนึ่งด้วยที่อยู่ทีมพ่อแม่น้องไนซ์นะคะ
มันเป็นภาระแห่งชาติ เกี่ยวกับเรื่อง
ให้ตรวจสอบกลุ่มเชื่อมจิตสอนธรรมะเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่ลัทธินี้เกิดจากการวางแผนของพ่อแม่เพื่อสร้างน้องไนซ์อายุหรือว่าเด็กแปดขวบเนี่ยให้เป็นเด็กพิเศษขึ้นมา
การ สอนธรรมะ มีการ
อ้างเด็กคนนี้เป็นลูกของพระพุทธเจ้า
ที่ไพวัน
รวมถึงพ่อแม่ยังแอบอ้างเป็นเทพผู้วิเศษด้วยมีการเรียรายเงินสร้างสถานธรรมเอ่ยจัดอบรมหาเงินแสวงประโยชน์จากเด็กเอ่ยแต่ว่าพม.ยังนิ่งเฉยตลอดเวลาที่ผ่านมาปล่อยให้ลัทธิเชื่อมจิตยังคงพูดเป็นตุเป็นตะอยู่แบบนี้ค่ะ
รองประธาน
อยากถามประชาชนสอนธรรมะแบบนี้หลงเชื่อได้อย่างไรเพราะว่ามีลูกศิษย์ที่เขาใช้คำว่าลูกศิษย์ละกันตามภาพเนี่ยค่ะกรอบขวามือ
อยากจะบอก
โอ้โหไปหาน้องไนท์เยอะมากผู้ใหญ่ก้มกราบเด็กให้เด็กเคาะหัวแบบนี้ค่ะ
รู้จัก จากการที่เราเนี่ยได้
ถามว่าไปเชื่อได้ยังไงอุปโลกขึ้นมาแบบนี้ไปเชื่อได้ยังไงอยากฝากพ่อแม่น้องไนท์ให้เลิกซะ
เรื่องร้องเรียน
อย่าทำลูกแบบนี้เลยฟังดูค่ะ
เยอะมาก และก็อ้างว่าเป็นบุตรเป็นเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ได้รับคำสั่งมาให้สอนธรรม โดยเป็นพญานาคมันไม่ใช่หรอกพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปรินิพพานไปแล้วท่านไม่มาหรอกส่วน บอกว่าเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมเป็นกันได้ยังไงมันคนละนิกายกันนะ ไอ้นู่เถรวาทไอ้นี้มหายานของจีน มันคนละนิกายกันอ้าวอ่าเป็น อนาคามีอนาคามีอยู่ชั้นพรหมสุทาวาส ไม่มาเกิดแล้วนะครับผู้ไม่ผู้ไม่กลับมาแล้ว เขาเป็นตุเป็นตานะจากการที่เขาโปรโมทโฆษณาเด็กคนนี้เนี่ยในเพจ Facebook และ TikTok เนี่ยนั่นคือการนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เอาลูกไปเรียนหนังสือ แล้วก็เลิกสอนเพราะไม่ใช่หน้าที่เพราะไม่ใช่เวลา เขาต้องอยู่โรงเรียนครับการสอนธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องเรียนให้จบ นะครับแล้วก็รู้จริงรู้แจ้งนะครับไม่ใช่ว่าอุปโลกขึ้นมาว่าตัวเองรู้เองแล้วมาสอนแค่นี้แหละครับ
<laughs> นี่ว่าแรงแล้วคุณต้นอ้อแรงกว่าค่ะ บอกว่าตอนไปทำเรื่องนี้ได้แจ้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจพมสำนักพุทธบอกว่าตรวจสอบเอาผิด ปรากฏไม่ได้รับความร่วมมือ เธอระบุเลยนะว่าเป็นพมสุราษฎร์ธานีที่ออกมาชื่นชมพ่อแม่ไนซ์อีกต่างหากว่าดูแลลูกได้ดีมาก ทั้งที่ทุกคนก็เห็นว่าใช้เด็กเป็นเครื่องมืออยากถามพมสุราษฎร์นะคะเป็นลูกศิษย์ของน้องไนซ์ด้วยใช่หรือเปล่าถึงมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติและตั้งแต่ตนเข้ามาแฉเรื่องที่ดินลัทธิเชื่อมจิตนี้ที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้คนไทยตื่นตัวลัทธิดังกล่าวก็ไม่พอใจไร้ด่าตนทุกวันนะยืนยันว่าไม่กลัวจะตามติดไม่จบง่ายๆเพื่อปกป้องพระศาสนาค่ะฟังคุณต้นอ้อค่ะ
มันรู้ถึงขบวนการที่พวกคุณกำลังหาผลประโยชน์กับเด็กยิ่งเราไปเจอเรื่องผลประโยชน์เรื่องที่ดินเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเนี่ยมันยิ่งชัด ประเด็นนี้ที่ทำให้เขา อยู่ไม่ได้ประเด็นนี้ที่ทำให้แม่และพ่อรู้สึกว่าต้องออกมาทำอะไรเพราะหลังจากที่เราเปิดเรื่องนี้ไปเนี่ยมันขาดรายได้หรือเปล่าเพราะเขาเป็นคนออกมาพูดเองว่าเนี่ยเขามีแอดมินตั้งเจ็ดสิบชีวิตนะที่ตอนนี้ก็คือไม่มีคอร์สเชื่อมจิตไม่มีคนเข้าอ้าวหมายความว่าแอดมินพวกนี้คุณก็หล่อเลี้ยงเขาด้วยเงินถูกไหมเป็นเงินจากไหนเป็นเงินจากการขายคอร์สถูกไหมถูกไหมคะเขาก็เริ่มออกมาแซะพี่อ้อพอแซะพี่อ้อแล้วไม่ดังไงก็เลยไปแซะพี่หนุ่มก็เลยจัดให้เลยคราวนี้แค่นี้ประชาชนคนทั่วไปคิดได้ประชาชนที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะคะที่เป็นมนุษย์เนี่ยจะเข้าใจแต่ประชาชนที่เป็นมนุษย์แล้วอยากไปเป็นควายเนี่ยก็จะอีกเรื่องนึง อ่ะอันนี้พูดตรงๆพูดแรงๆนะพี่อ้อไม่ได้มีไม่มีคำพูดที่แบบ แอบแฝงอะไรประชาชนเราเป็นมนุษย์อยู่แล้วอ่ะเราก็ควรเป็นมนุษย์ต่อไปถูกไหมไม่ใช่เป็นคนอยู่ดีอยากไปเป็นควายให้คนจูงจมูกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
แรงได้อีก <laughs> หยุดแรงกี่โมงคุณต้นอ้อ วะ อ่ะทีนี้แน่นอนว่ามีแรงกระเพื่อมมาแล้วจากในอำเภอสุราษฎร์ธานีคุณสิทธิชัยไทยเจริญนะคะฝ่ายปกครองนำฝ่ายปกครองต่างๆพมสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทีมสุขภาพจิตไปที่บ้านน้องไนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นะเคลื่อนตัวทันทีค่ะหลังจากอเวนเจอร์บุกนะคะ ก็ไปที่นี่แหละค่ะ เข้าบ้านค่ะ แต่แม่ไม่ให้เข้าค่ะ
อืม
แม่ไม่เข้าบ้านนะคะ คุณสิทธิชัยก็บอกเออผมมาขอความร่วมมือจะมาตรวจสุขภาพจิตของน้องนายไม่ใช่อะไรจะได้สู่กระบวนการทางกฎหมายถ้าไม่ผิดแม่เลี้ยงลูกดีก็คือต้องปล่อยให้แบบเราเข้าไปดูแลหาข้อมูลนิดนึงให้นักจิตวิทยาจิตแพทย์เข้าไปพูดคุยได้ไหมเพราะว่าเรื่องเด็กเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากและนายก็แค่แปดขวบเองพูดคุยเป็นชั่วโมงแม่ไม่ให้แม่ไม่ยอมค่ะ นักจิตวิทยาไม่มีโอกาสได้คุยกับไนซ์ตามลำพังเลยนะคะ สรุปล้มเหลวค่ะแม่ไม่ให้ความร่วมมืออ่ะตัดภาพไปที่แม่บ้างค่ะ แม่นกใน Live
กฎหมายทำไมทุกคนไม่รอกระบวนการตามกฎหมายอ่ะ
นะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุย เธอ Live เลยนะคะพยายามอธิบายถึงภารกิจของลูกแต่ละวันมีการตอบปัญหาสนทนาธรรมผ่าน Open Chat
อยู่ในกระบวนการตามกฎหมาย
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านให้เหมือนเด็กทั่วไปแล้วก็ชมลูกสารพัดเลยนะคะว่าสนใจธรรมะตั้งแต่สามขวบจนมีหมอประมาณห้าสิบคนทั่วโลกมาฝึกจิตกับน้อง
มันเอาไป
ถ้าดูไปเรื่อยๆช่วงท้ายของ Live นะคะแม่ปริ๊ดแตกมากเถียงกับเจ้าหน้าที่ด้วยที่บอกจะเอาน้องไปประเมินสุขภาพจิตอะค่ะ
ก็อย่างนี้แผนการต่อไปก็อยากจะ
บอกทำไมไม่รอให้เป็นไปตามกระบวนการศาล
ชวนน้องไปประเมินแบบประเมินต่างๆแล้วเดี๋ยวจะสรุปเลยครับว่าผลการประเมินเป็นยังไงให้คุณแม่
ทำไมแห่มาที่นี่ รวมถึงไนซ์เองก็โต้เถียงเป็นพักๆนะเถียงกับแม่เนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็คุณพ่อรับทราบ เนาะ นะครับอันนี้คือ
เออ
จริงๆถ้า
ชัดเจน
อะยังไงก็ตามลองไปดูบรรยากาศช่วง
ประเมินก็ไปประเมินในห้องได้เลยค่ะ
คือคือจริงๆมันเป็น
นี้ละกัน
อยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมทุกคนไม่รอกระบวนการตามกฎหมายอ่ะ ไม่ใช่พอเขาไปร้องเรียนไปจี้อะไรนิดนึงทุกคนก็แบบมามากันใหญ่เลย แต่ตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมไม่รอศาลคะทุกอย่างอยู่ในกระบวนการฟ้องร้องหมดเลยตอนนี้ค่ะ
ก็อย่างนี้เดี๋ยวแผนการต่อไปก็คืออยากจะ ชวนน้องไปประเมินแบบประเมินต่างๆแล้วเดี๋ยวจะสรุปเลยครับว่าผลการประเมินเป็นยังไงให้คุณแม่แล้วก็คุณพ่อรับทราบเนาะนะครับอันนี้คือชัดเจน
จริงๆถ้าประเมินก็ไปประเมินในห้องได้เลยค่ะ
คือคือจริงๆมันเป็นการเครื่องมือประเมินทางจิตวิทยา
แล้วแล้วทำไมไม่มาอยู่
มันต้องใช้เวลา
แล้วแล้วทำไมต้องต้องไปทำ
แล้วทำไมต้องประเมิน
แล้วทำไมต้องไปครับ
สาเหตุขอเหตุผลค่ะ
ผิดผิดผิดปกติเพราะอะไรฮะก็เหมือนคนธรรมดาไหม
ขอเหตุผล
คือคือถ้าคือถ้าท่านจะเอากระบวนการอ่ะท่านต้องว่ากันตามกฎหมายเพราะวัน
แล้วถ้าอยากประเมิน
เอาอย่างนี้เลยค่ะถ้าจะเอากระบวนการเนี่ยวิเคราะห์เหตุผลมาว่าด้วยสาเหตุนี้น้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้
นี้เราขอความร่วมมือ
หรือถ้าอยากรู้จริงๆก็อยู่กับน้องทั้งวันเลย
ก็
ใช่
มาทุกวันเลย
เออมาอยู่กับน้องทุกวันเลยค่ะ
มาอยู่เลยครับ แต่จะแต่จะอยู่จากเรียกไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะเราให้ความร่วมมือแล้ว
อย่า อย่าไปอ่านเลยคอมเมนต์อย่างเดียว
อยู่ในกระบวนการตามกฎหมายทำไมทุกคนไม่รอกระบวนการตามกฎหมาย
<laughs> ยากเหลือเกินนะคะ ตัดภาพไปที่พระพยอมเลยละกันค่ะ เออคือมันมีกรณีที่แม่ไนซ์บอกว่าถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายมุมของพระพยอมมองว่าหากแม่เลี้ยงลูกให้เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปไม่เอาน้องไปเชิดไปตั้งราคาไม่ทำอะไรให้มีจุดแบบนี้ใครจะไปทำอะไรได้ถ้าไม่ทำตัวอวดวิเศษมันก็จะค่อยๆจบไปตามกาลเวลาไม่ต้องมาเจ็บแบบนี้คนที่เชื่อถือศรัทธาในตัวน้องก็ต้องเชื่อแบบเรียนรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนโกหก ไม่ใช่คิดแต่จะเชื่อเชื่อเชื่อการเชื่อมจิตของไนซ์กลายเป็นฉุดคนโน้นคนนี่ไปหมด สร้างอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อยากให้เชื่อมธรรมะอย่างแท้จริงจะดีที่สุดไม่ใช่เชื่อมวิธีนี้ค่ะ
อืมนะก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่โอ้โหหลายคนให้ความสนใจกันเยอะนะ
มาก